สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ The Hacker ค่ะ และดิฉันนะคะ ทัศนียารัตนวงศ์ค่ะ ส่วนที่นั่งข้างๆดิฉันนะคะ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้าน Cyber Security อาจารย์ปริญญาหอมเอนก แล้วก็อาจารย์พิสุทธิ์ขันชลาค่ะ วันหนึ่งเรียกว2
คุยไปคุยมาอยู่สองคนนี่ครับ
แต่ยังค้างอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมีการโชว์เพิ่มฮะ
แล้วเราคุยวอกันทำไมคะอาจารย์
ไม่ต้องคุยแล้วล่ะ
ทำไมต้องคุยวอกันเอาวางค่ะ
ไม่ต้องคุยแล้ว ไอตัว Raspberry Pi จากเมื่อวานนี้
ค่ะ
มันสามารถจะดักฟังได้ ดักข้อมูลได้
ร้ายกาจมาก
เมื่อคลื่นมันวิ่งมาในอากาศเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีอุปกรณ์ไปจับมาแล้วก็มา playback มาฟังได้ ขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ งั้นเดี๋ยวจะให้อาจารย์เต้เนี่ยเตรียมดักฟังเราสองคน
ค่ะ โอ้ย
เวลาเราคุยกัน
ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า SDR
Software Defined Radio หน้าที่มันคืออะไรฮะ
ก็คือสามารถเขียนซอฟต์แวร์เข้าไป control เพื่อที่จะเปลี่ยน ความถี่วิทยุ
อธิบายง่ายๆเอาว่าเป็นวิทยุตัวหนึ่งอะ
ครับ ครับผม
นะเป็นวิทยุตัวหนึ่งมาในรูปของ
อ๋อ ค่ะ
USB อย่างเงี้ย
อ๋อมีเสาด้วยคือรับ
USB มีเสาด้วย
มีเสาด้วยเนี่ย
คลื่น
ครับ
มีแค่นี้เนี่ยก็คือต่อสายวิทยุมาที่เครื่องรับวิทยุ
นี่เหรอคะ
ครับ
แล้วก็ต่อเข้า Raspberry Pi สายแลนต่อเข้าเครื่อง
ครับเครื่อง
แล้ว
Mac
มันมีโปรแกรมอยู่
ค่ะ
รันได้ทั้งบน Mac บน Windows อะไรเงี้ยครับเป็น
เดี๋ยวขอจอภาพเครื่องนี้ขึ้นโชว์ท่านผู้ชมคลื่นขึ้นเลย
อ๋อคลื่นขึ้นเลย
เวลาเขาคุยกันเนี่ยเราก็ฟังว่าเขาคุยอะไรกันได้
ก็จะขึ้นเป็นสเปกตรัมครับผม
อ๋อแต่ว่าต้องไป ปรับจูนคลื่นก่อนว่าคลื่นไหนอะไรยังไงบ้างใช่ไหมคะนี่ไงก็คือ
ใช่ ถ้าเราคุยอะไรกันเนี่ยเสียงเรานะ
ค่ะ
จะไปออกในเครื่องนี้เลยเปิดแล้ว
อาจารย์เต้รายกาจมาก
เราต้องระวังอาจารย์เต้ให้ดีครับผม
เมเดเมเดอาจารย์เต้ใช้คิตตี้
หรือตอบไม่ถูกเลย <laughs> เจอวัยรุ่นขึ้นมาแล้วคนแก่ไปไม่ถูกเลยที่เสียงว่า
ครับ
reverb แล้วนะเพราะว่ามันออกลำโพง
ออกลำโพงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่แปลว่าเราไม่มีความเป็นส่วนตัวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราโดนแบบว่าดักฟัง
ครับอันนี้เป็นโชว์ที่1สำหรับวันนี้ครับ
โอ้โห
ยังมีอีกนะฮะยังมีอีกนะฮะ
ล้ำเกินไปแล้ว ค่ะ
ก็คือรัน Android อะไรเงี้ยได้ก็คือมันสามารถจะทำตัวเป็นเหมือนมือถือเราได้มือถือเรามี
ยังไง
Android ยังไงตัวมันก็ Android ได้เหมือนกัน
โอ้โหล้ำไปอีก1,000 กว่าบาท
นี่คือ Android เดี๋ยวให้คุณปูนลองเปิดดู
ได้ค่ะอาจารย์ให้หนูแกะทำไมอะคะอาจารย์
ครับ อาจารย์อยากให้รู้ว่ามือถือทั้งเครื่องที่รัน Android เนี่ยอยู่ภายในนี้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยนะ
เนี่ย Android อยู่ในเนี้ย
ค่ะ
จิ๋วกระหลิวแค่นี้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Raspberry Pi ของเราเหรอคะ
เราสามารถจะเอา OS Android ในนี้
ค่ะ
ไปเสียบกับ Raspberry Raspberry ก็วิ่ง Android เลย
ตอนนี้ก็หน้าจอก็ขึ้นแล้วมาแล้วครับ
อ๋อ
เป็นไงฮะคุณ
อันนี้คือที่
คุ้นไหมฮะ
นี่คือในโทรศัพท์เราเลย แต่ว่าเล่นอยู่ในคอมพิวเตอร์
เห็นไหมฮะ Calculator เนี่ยมีเหมือนกับใน Android ทุกอย่างเลย
นี่กำลังกดเบอร์อยู่นะคะ
เนี่ยเบราว์เซอร์ออกเน็ตได้ก็คือมือถือที่รัน
ค่ะ
Android เล่นยังไงเนี่ยตัว Raspberry Pi ก็รันได้เหมือนกัน
ก็คือเราจะมีมือถืออีกหนึ่งเครื่องอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา
ใช่ ใช่แล้ว อาจารย์เต้มีอะไรไหมฮะวันนี้ GPS ไงอ่ะโชว์หน่อยดิฮะ
ครับ ครับผม
คือเอาไปติดหลังอาจารย์เต้อย่างนี้ อ๋อไม่ใช่
ใช่ครับเอาไปอีกหลัง Raspberry Pi
<laughs> อ๋อไม่ใช่
จอนี้ขึ้นจอนี้เลยแล้วกันนะ Windows
Raspberry
ใช่มาละ XGPS ก็คือโปรแกรมที่เป็นแผนที่นะซึ่งจะมีในยุโรปในอเมริกาอะไรต่างๆบ้านเราก็มีแผนที่แถมมาให้นะฮะนี่คือการใช้ GPS module เข้ากับตัว Raspberry Pi นี่ฮะถ้าผมจะเรียกมันนะผมจะเรียกมันว่า Swiss Army Knife ก็คือมีดสวิตเคยเห็นไหม
มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าอันเล็กนิดเดียว
อยู่ในแพ็คเดียวมันคือ Swiss Army Knife ในวงการ IT ความสามารถของมันนี่มันจิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วจี๊ดมันสามารถรัน
จริงๆ
Android ได้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ถนัดเขียนโปรแกรมบนมือถือ
ค่ะ
Android ก็สามารถจะมาพัฒนาโปรแกรมบนตัว
ค่ะ
Raspberry Pi ได้ด้วย
เลิศจริงๆเลยนะคะ1,000 กว่าบาทค่ะ
ครับคุ้มจริงๆครับ
หนูจะซื้อนะคะ อาจารย์คะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ค่ะ
ครับ
คือแฮกเกอร์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามแล้วก็ดูย้อนหลังได้ค่ะ นี่ค่ะ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ เป็น Fanpage ของเราค่ะคำว่า slash นะคะ The Hacker TV ค่ะ สามารถติดตามเราทั้ง 3 คนได้นะคะ ที่ NationTV 22 ทุกแพลตฟอร์มค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือ The Hacker TV สวัสดีค่ะ